สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการผู้พันพาเที่ยวสวัสดีจากวัดตาดเหมย หมู่ที่ 6 ตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง เชียงรายนะครับ วันนี้มากับน้องๆหลายกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม CB 500X เชียงใหม่นะครับ กลุ่ม White Devil กลุ่ม Forza เชียงใหม่ พามานะครับ วันนี้มาร่วมกันทำบุญนะครับ ถวายเทียนเข้าพรรษาที่วัดตาดเหมยนะครับ วัดตาดเหมยนี่เป็นวัดที่สร้างเมื่อปีพุทธศักราชประมาณ 2,400 นะครับ 100 กว่าปีที่ผ่านมา แต่ได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2474 นะครับ วัดก็มีอายุประมาณ 100 ปีกว่านะครับ วัดนี้สร้างในลักษณะสถาปัตยกรรมของล้านนาไทยในยุคของฟื้นฟูล้านนานะครับ จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่จะเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานด้วยสถาปัตยกรรมของรัตนโกสินทร์นะครับ ก็พามาดูนะครับว่าเป็นวัดที่เก่าวัดหนึ่งนะครับ อายุ100 กว่าปี ก็พามาดูนะครับ วันนี้ก็มากับน้องๆนะครับ มาร่วมทำบุญกันนะครับถวายเทียนเข้าพรรษานะครับ อันนี้ก็น้องๆกลุ่ม White Devil นะครับรูปหล่อนะครับพวกนี้ขับรถกันมานะครับ เยอะนะครับ ร่วม100 กว่าคันนะครับ ก็พามาเที่ยวให้ดูนะครับ สถาปัตยกรรมของวัดนะครับ ก็เป็นล้านนาไทยยุคฟื้นฟูล้านนา คือใช้ศิลปะนะครับ สถาปัตยกรรมของรัตนโกสินทร์เข้ามาร่วมนะครับ ให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าความสวยงามเป็นความสวยงามในยุคของฟื้นฟูล้านนานะครับ ให้ดูนะครับ บรรยากาศของวัดก็สงบเงียบ เดี๋ยวให้ดูจุดที่เห็นชัดเจนว่าเป็นสถาปัตยกรรมในยุคของฟื้นฟูล้านนา เพราะว่ามีสถาปัตยกรรมของรัตนโกสินทร์เข้ามาร่วมนะครับ คือตัวคชสิงห์หรือคชสีนะครับ ด้านหน้านี่คชสีหรือคชสิงห์ก็เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ปัจจุบันนี้ก็เอามาเป็นเคยเป็นนะครับ ตราประจำตัวสมุพระกลาโหม กระทรวงกลาโหมนะครับคชสีหรือคชสิงห์คือเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เป็นสัตว์ผสมระหว่างราชสีห์กับพญาคชสารนะครับ อันนี้ก็เป็นศิลปะหรือสถาปัตยกรรมของรัตนโกสินทร์นะครับ วันนี้ก็มากันหลายกลุ่มวันนี้โดยเฉพาะกลุ่มของอินทนนท์ไบเกอร์เนี่ยผมมากับเนี่ยครับเฮลินนะครับเฮลินนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเฮลินนี่ก็รูปหล่อขับรถมาไปไหนไปด้วยนะครับ ไปทุกทริปนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของอินทนนท์ไบเกอร์มาร่วมทำบุญกับน้องๆเขา ถวายเทียนพรรษานะครับ ให้ดูนะครับว่ามีหลากหลายกลุ่มนะครับ มีทั้งกลุ่มของฟอร์ซ่าเชียงใหม่ นะครับ แล้วก็ มีกลุ่มของ CB 500X ด้วยนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เรามาร่วมกัน นะครับทำบุญนะครับ ในเทศกาลเข้าพรรษา เราก็มาถวายเทียนเข้าพรรษากัน ตามวิถีของพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวแทนของฟอร์ซ่าเชียงใหม่นะครับ ก็มาร่วมถวายเทียนทำบุญทุกปีกันนะครับ เป็นทริปประจำเดือนของกลุ่มฟอร์ซ่าเชียงใหม่ สำหรับผมวันนี้มาด้วยเจ้า Honda CTX 700 รถคู่กายนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศของวัดนะครับ ติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่องของ TikTok YouTube Facebook Instagram นะครับ ชื่อรายการเดียวกัน โดยช่อง TikTok เป็นช่องหลักนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะพาไปเที่ยว พาไปชมนะครับ ศิลปะวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมนะครับ ของล้านนาไทยทุกยุคทุกสมัย ล้านนาไทยแบ่งเป็น 4 ยุคนะครับ ยุคแรกก็คือยุคหิริพูนชัย หรือยุคธราวดี ยุคที่ 2 ก็เป็นยุค ล้านนา ซึ่งตรงกับ ยุคของสุโขทัย ยุคที่ 3 ก็จะเป็นล้านนาในยุคที่พม่าปกครอง และยุคที่ 4 ก็เป็นยุคฟื้นฟูล้านนา ก็หลังจากที่รัตนโกสินทร์ปลดปล่อยล้านนาจากพม่าเมื่อปีพุทธศักราช 2325 นะครับ เราก็มาเที่ยวกันมาให้ดูอย่างนี้ก็เป็น สถาปัตยกรรมนะครับของยุคฟื้นฟูล้านนา โดยมีรูปแบบสถาปัตยกรรมของรัตนโกสินทร์เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันและได้ความรู้ด้วยกันนะครับ เป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ และเป็นการ ทำคลิปเพื่อเป็นการ ถวายเป็นพุทธบูชาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ วัดตาดเหมยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 นะครับตำบลเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่เป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายลำปางนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Made in Thailand, thousand years ago, everybody knows we are Buddha and Rose from Sukhothai, Suphanburi, Ayutthaya till Thonburi, and now it.